สนามนะครับเปิดบอลมาเดี๋ยวเข้าไปออกมาไป อ่าบอลมาที่หมายเลขแปดครับเปิดตัดเข้ามาตัดมาได้เลยพลังงานที่ยังยังล็อกมาที่ไม่ได้เลยไอ้เข้าหลงครับครับบอลมาที่ครับบอลมาที่เปิดปัญญาโมงเข้า โอ้ เปิดบอลยาวไปเข้ามือผู้สาประตูครับพี่ปิ๊นคนตรวจภาพดีไหลมาให้ที่มาเพิ่มอ้าวลั่นครับตรงนี้
เลิศเลิศเลิศ
ที่ที่มาเพิ่มบอลมาที่ไปที่แพ้บอลที่มาไม่ได้ครับออกมาที่ดีที่เป็นทางที่ด้านขวาแต่มาโยกเวลาไม่ได้ครับที่รอให้ คุณครับที่เข้ามาที่ เปิดเข้าไปตรงกลางไปถึงที่แย้งแย้งยกจังหวะครับเปิดมาไปให้พี่ครับเปิดได้บอลมาเปิดมาให้แย้งที่ที่ ที่ที่มาเพิ่มเพิ่มเพิ่มตัดเข้าไปให้พี่ครับสับโเป็นมาที่พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดเข้ามายังไม่ได้ครับออกมาที่ดีที่เป็นทางที่ด้านขวา ยังจะรับไม่ได้ครับมาลูกเนี่ยคุณมาลูกมาลูกนี้จังหวะเข้ามาเรียนตรงนี้ทำไมดีจริงเลยจังหวะนี้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ยิงว่าไม่ได้ครับโอ้โห ปีตั้งตัดมา